สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักค่ะ มูกี้ story Official กลับมาอีกแล้วนะคะ พร้อมกับนิยายเสียง นิยายรักโรแมนติกเรื่อง ปิ๊งรักสาววัยทีน ผลงานของผู้แต่งตามตะวัน สร้างสรรค์และให้เสียงโดยมูกี้ story Official 9 ตอนผ่านไปแล้วนะคะสำหรับนิยายน้ำดีที่มีทั้งสาระและความบันเทิง ปิ๊งรักสาววัยทีน วันนี้จะเสนอเป็นตอนที่ 10 มีชื่อตอนว่า ภาพบาดตาบาดใจ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มาติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
Okay.
ความเดิมตอนที่แล้ว ตามผลวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ สรุปว่าการดื่มกาแฟควรจะดื่มช่วง 9:30 ถึง 11:30 เขาเฉลยแบบยิ้มๆ สรุปว่าตอบถูก เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ เขาบอกและนึกชื่นชมความรอบรู้ของเธอ สาวน้อยยิ้มละไมก่อนจะบอกเขาว่า ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 10 ภาพบาดตาบาดใจ วันเสาร์ตอนบ่ายโมง หลังอาหารมื้อเที่ยง ขณะที่สาวน้อยพลอยขวัญและอาจารย์หนุ่มขุนนทีกำลังนั่งคุยกันที่โต๊ะรับแขกงั้นผมคงต้องปรับเวลาดื่มกาแฟสักที ตี 5น่าจะเช้าเกินไป ฮอร์โมนความเครียดยังสูงอยู่ ต้องรอหลัง9 โมงอย่างที่ขวัญบอก ชายหนุ่มพูดยิ้มยิ้มพลอยขวัญจึงสงสัย แต่คุณก็รู้มาก่อนแล้วนี่คะว่าควรดื่มกาแฟเวลาไหน ชายหนุ่มจึงตอบว่า ก็ประมาณมีความรู้แต่ไม่รู้จักเอามาใช้ ติดนิสัยมาตั้งแต่ตอนทำงานที่กรุงเทพ ต้องตื่นตี 4และหาอะไรรองท้องพร้อมดื่มกาแฟตอนตี 5ก่อนจะฝ่าการจราจรออกไปทำงาน พลอยขวัญพยักหน้าเข้าใจพอกลับมาอยู่นี่ก็ยังตื่นก่อนตี 5อีกหรอคะ ต่างจังหวัดไม่ต้องใช้ชีวิตรีบเร่งเหมือนเมืองใหญ่ ขวัญนึกว่าจะ slow life ลงบ้าง ชายหนุ่มจึงว่าตื่นเช้าได้กำไรชีวิต ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนคนยังไม่ตื่น ได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงนกกาบินออกจากรังไปหากิน ได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ตอนอยู่เมืองใหญ่ ได้ธรรมชาติบำบัด ผมก็เลยชอบตื่นเช้าจนเป็นนิสัย อาจารย์หนุ่มอธิบายอย่างอารมณ์ดี อีกอย่างผมถือตามมงคลชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพงที่ท่านได้ประพันธ์ไว้ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา พลอยขวัญจึงท่องต่อให้ว่า อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพล่ามก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี คาถามงคลชีวิตนี้ เธอก็ต้องจำไว้เป็นคติประจำใจเหมือนกัน เขายิ้มอย่างเอ็นดู เหมือนกำลังนั่งฟังเด็กน้อยท่องอาขยาน แล้วชมว่า ความจำดี พลอยขวัญจึงถามต่อ ตื่นเช้ามืดอย่างนี้ แล้วนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ เขายิ้มก่อนตอบว่า ประมาณ6 ชั่วโมงครึ่งครับ เข้านอนไม่เกิน4 ทุ่ม อาจจะนอนมากกว่านักศึกษาพยาบาลอีกนะ เห็นนุรินทร์บอกว่าต้องดูหนังสือกันจนดึกดื่น ก็เฉพาะช่วงใกล้สอบหรือต้องทำรายงานค่ะ ถ้าปกติขวัญก็จะนอน5 ทุ่มตื่นตี 5:30เธอตอบเขาก็6 ชั่วโมงครึ่งเท่าๆกัน เขาสรุปผอ.ขุนพลที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ แอบชำเลืองมองเมื่อเห็นน้องชายของเขากับสาวน้อยพลอยขวัญนั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะรับแขก และยังสังเกตเห็นว่าคุณนทีนั้นดูยิ้มแย้มร่าเริง ผิดจากปกติที่เขาเห็น น้องชายดูจะเคร่งขรึมและสนใจแต่เรื่องงาน ไม่เคยเห็นพูดคุยกับสาวๆที่ไหน นับตั้งแต่ได้เลิกรากับแฟนสาวเมืองกรุงคนล่าสุด ก่อนจะย้ายกลับมาบ้าน ก็เพิ่งจะเห็นกับสาวน้อยพลอยขวัญคนนี้ ที่ขุนนทีหาโอกาสจะมาเจอ และพูดคุยกับเธอได้ทีละนานๆ อีกทั้งหนูรินก็ยังพูดจาแปลกๆ เหมือนพยายามจะจับคู่คุณอากับเพื่อนสาวคนนี้ ไหนจะท่าทีของหนุ่มน้อยนฤบดินทร์ที่ดูจะสนใจในตัวพลอยขวัญอีกเหมือนกัน กับพลอยขวัญเอง เขาก็นึกเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานในฐานะเพื่อนสนิทของลูก เมื่อไปมาหาสู่กัน ก็ควรจะดูแลเป็นหูเป็นตาแทนพ่อแม่เขา จึงคิดว่าจะลองเลียบเคียงถามน้องชายดูในเรื่องนี้ แต่เท่าที่เห็นทั้งพลอยขวัญและขุนนทีก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรที่เกินงาม หรือไม่เหมาะสมให้เห็น รวมทั้งน้องชายก็มีวุฒิภาวะมากพอ และค่อนข้างระวังตัวในเรื่องผู้หญิง เขาจึงพอจะเบาใจได้ แต่จะมาชอบเอาเด็กที่เพิ่งอายุจะ20เนี่ยนะ คิดมาถึงตอนนี้ คนเป็นพี่ชายก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ขุนนทีคิดอย่างไรกับสาวน้อยคนนี้กันแน่ ฝ่ายพลอยขวัญก็นั่งคุยกับอาจารย์หนุ่มขุนนทีไปพลางๆ ระหว่างรอหนูรินกับนฤบดินทร์กลับมา และเมื่อเห็นว่าเขาดื่มกาแฟจนหมดแก้วแล้ว เธอจึงเอ่ยถามว่า น้ำสักแก้วไหมคะ เขาส่ายศีรษะเล็กน้อยก่อนจะบอก ไม่เป็นไรครับ เธอจึงบอกว่า ถ้าดื่มกาแฟควรจะดื่มน้ำตามอย่างน้อย1แก้วนะคะ เพราะคาเฟอีนจะไปกระตุ้นให้ไตทำงานมากขึ้น และขับปัสสาวะออกมาประมาณ 250 มิลลิลิตร ฉะนั้นอาจจะทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ นักศึกษาพยาบาลบอกยิ้มยิ้ม ชายหนุ่มจึงยกคิ้วและยิ้มตาม งั้นขอน้ำก็ได้ครับ เขารีบบอก สาวน้อยจึงยิ้มก่อนจะเดินไปรินน้ำมา2แก้วให้อาจารย์หนุ่มและอีกแก้วเผื่อรุ่นพี่นฤบดินทร์และพอพลอยขวัญเดินกลับมาพร้อมกับแก้วน้ำนุรินทร์กับนฤบดินทร์ก็เดินกลับมาพอดีหลังจากไปเอาของที่รถของเขาขวัญมาดูซิว่าพี่ม้ามีอะไรมาฝากนุรินทร์พูดเสียงใสหน้าบานขณะที่เธอและนฤบดินทร์ช่วยกันถือของมาทั้งสองมือ นี่สำหรับพวกเราคนละใบ นุรินทร์หมายถึงกระเป๋าผ้ารักโลกใบย่อมภายในมีกล่องอินทผลัมอบแห้งแพ็ครวมติดกับกล่องผักผลไม้รวมอบแห้งดูดีมีราคาและน่ากินพลอยขวัญรับถุงผ้ามาจากเพื่อนสาวอย่างงงๆแล้วหันไปถามนฤบดินทร์ว่า ของฝากเนื่องในโอกาสอะไรคะ เธอถามหลังจากก้มลงมองของที่เขาให้มาก็เนื่องในโอกาสที่ได้รู้จักกันและการเริ่มต้นมิตรภาพ Friendship Gift ครับนฤบดินทร์ตอบยิ้มยิ้มขณะสบตาเธอก่อนจะหันไปทางขุนนทีส่วนนี้ของฝากขุนกับอภพลครับเขายื่นกล่องอินทผลัมอบแห้งกล่องใหญ่2กล่องให้อาจารย์หนุ่มคุณนทีรับมาพร้อมกับบอกว่าไม่น่าลำบากเลยขอบคุณครับไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับพอดีบ้านผมอยู่ใกล้ร้านขายโอท็อปเด็กหนุ่มตอบอ๋อ ครับคุณนทีเอ่ยสั้นๆพร้อมพยักหน้าฝ่ายนุรินทร์ก็อดยิ้มอย่างปลื้มใจรุ่นพี่ไม่ได้เขาก็ยังเหมือนก่อนเป็นรุ่นพี่ที่มีน้ำใจและไม่ถือตัวแม้แต่ตอนที่เขาขอให้หนูรินเป็นแม่สื่อจีบเพื่อนสาวของเธอให้เขาก็มักจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากเธออยู่เสมอ ก็ไม่เชิงติดสินบนหรือเป็นค่าแรงแต่น่าจะเป็นความมีน้ำใจของเขาต่างหากและหนูรินก็รับรู้ได้ในเรื่องนี้ จากนั้นพลอยขวัญจึงพูดขึ้นว่า งั้นคุยกันไปก่อนนะคะขวัญขอตัวเข้าไปเก็บครัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วยคุณนทีกับนฤบดินทร์พูดขึ้นพร้อมกันอีกแล้วนุรินจึงพูดว่าหนุ่มๆนั่งคุยกันไปแล้วกันค่ะนุรินจะไปช่วยขวัญเอง ไปกันเถอะขวัญคล้อยหลังสองสาวสองหนุ่มก็หันมามองหน้ากันยิ้มยิ้มก่อนที่ขุนนทีจะชวนคุยใกล้จบแล้วสินะครับเห็นว่ากำลังจะฝึกงานเด็กหนุ่มจึงตอบว่า ฝึกงานอีกเดือนครึ่งก็จบแล้วครับ อีกฝ่ายพยักหน้าก่อนจะถามต่อว่า จบแล้วแพลนยังไงต่อ นฤบดินทร์จึงบอกว่า เพื่อนของคุณพ่อชวนไปทำงานที่บริษัทก่อสร้างครับผมก็คิดว่าจะทำงานเอกชนหาประสบการณ์ไปก่อนแต่ก็จะสอบงานราชการไว้ด้วย นฤบดินทร์เล่าถึงแผนการที่เขาวางไว้หลังจากเรียนจบวิศวโยธาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอยากรับราชการเหรอน้องมาร์คผอ.ขุนพลถามขณะเดินมาร่วมวงแล้วนั่งลงข้างๆน้องชาย คุณพ่อคุณแม่อยากให้รับราชการครับแต่ก็บอกว่าแล้วแต่ผม ผมก็ว่างานราชการก็มั่นคงดีอนาคตก็สามารถยกย้ายกลับมาบ้านเกิดได้ นฤบดินทร์ตอบว่าอย่างนั้นผอ.ขุนพลจึงถามต่อว่า อยากกลับมาอยู่บ้านเหรอ เด็กหนุ่มจึงตอบว่า ครับคุณอา อนาคตถ้าได้แต่งงานมีครอบครัว ก็อยากจะตั้งรกรากที่บ้านเกิด คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่เหงา สองพี่น้อง ขุนพลและขุนนที มองหน้ากันเมื่อได้ยินอย่างนั้น และต่างก็คิดว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ และยังคิดเรื่องสร้างหลักปักฐานตั้งแต่อายุยังน้อย ทั้งที่ครอบครัวของเขาก็เป็นผู้ดีเก่ามีฐานะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ก็คงอยู่ได้อย่างสบายไม่เดือดร้อน และยังนึกชื่นชมท่านนายอำเภอกับคุณนาย ที่เลี้ยงลูกให้ใฝ่ดี ไม่สปอยให้เสียคนทั้งที่เป็นลูกชายคนสุดท้องหัวแก้วหัวแหวน ฝ่ายสองสาวพลอยขวัญและหนูรินที่กำลังช่วยกันเก็บล้างในครัว จู่ๆหนูรินก็พูดขึ้นว่า ขวัญต่อไปเรียกอาขุนว่าพี่ก็ได้นะ ไม่ต้องเรียกอาเหมือนหนูรินหรอก พลอยขวัญหยุดมือและหันมามองเพื่อนสาวอย่างสงสัย และถามว่า ทำไมล่ะ หนูรินจึงว่า ก็ไม่ทำไม หนูรินว่าอาขุนเขาก็คงไม่อยากให้ขวัญเรียกอานักหรอก เรียกพี่ดีกว่า หนูรินอนุญาต และสาบานว่าจะไม่ล้อ หนูรินพูดสีหน้าจริงจัง จนพลอยขวัญอดขำไม่ได้ ต้องหันไปมองเพื่อนสาวนิดนึง พร้อมส่ายหัวยิ้มยิ้ม นะขวัญนะ หนูรินอ้อน ขวัญอยากให้หนูรินทำอะไรเป็นการแลกเปลี่ยน บอกมาได้เลย พลอยขวัญหันมายิ้มให้เพื่อนสาว ก่อนจะบอกว่า ขอคิดดูก่อน ว่าแต่พี่ม้าของหนูรินเป็นไงมั่ง พลอยขวัญเปลี่ยนเรื่องคุย หนูรินจึงรีบแย้ง ของหนูรินที่ไหน เขาอยากจะจีบขวัญมากกว่า เพื่อนสาวพูดเสียงเรียบๆพร้อมหลบตาทำทีเมินหันไปทำอย่างอื่น พลอยขวัญจึงถามต่อ แล้วเขารู้ไหมว่าหนูรินชอบเขา หนูรินจึงตอบว่า ก็แค่ชอบ puppy love สมัยเด็กมัธยม ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วหรอ เพื่อนสาวถามเสียงลากยาวเหมือนไม่ค่อยเชื่อ ก่อนจะพูดต่อว่า แต่ถึงยังไงสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้ก็คือเรื่องเรียนอันหนักหนาสาหัสของพวกเรา พี่มาร์คเขาใกล้จะจบแล้ว แต่พวกเราเพิ่งจะได้แค่ครึ่งทาง อีกตั้ง2 ปีกว่าจะจบ พอเรียนจบแล้วได้ทำงานทำการค่อยคิดเรื่องความรักก็ยังไม่สายเนอะ พลอยขวัญโอบไหล่ให้กำลังใจเพื่อน หนูรินจึงซบลงตรงไหล่เพื่อนสาวและพูดว่า ขวัญต้องลากหนูรินให้จบด้วยคนนะ อย่าทิ้งกันซะก่อนล่ะ พลอยขวัญจึงบอกว่า เราจะจบพร้อมกันและสวมชุดขาวอย่างภาคภูมิ แต่ตอนนี้ต้องมุ่งมั่นตั้งใจและห้ามขี้เกียจดูหนังสือ สู้ๆ โอเคไหมหนูรินจึงยิ้มแล้วรีบรับคำ โอเค สู้ๆ ขณะนั้นเอง
Okay.
อาจารย์หนุ่มขุนนทีเพิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วเดินผ่านห้องครัว มองเข้าไปเห็นภาพนั้นพอดิบพอดี สองสาวน้อยกำลังยืนซบไหล่กัน โดยพลอยขวัญใช้มือโอบไหล่หนูริน และหนูรินซบหัวลงบนไหล่ของเธอ อีกทั้งสองสาวก็ยังหันหน้าออกมาทางประตูห้องครัวที่เปิดอยู่ หลายอึดใจต่อมากว่าที่พลอยขวัญจะเห็นว่าคุณนทียืนอยู่หน้าห้องครัวและกำลังมองมาเธอจึงค่อยๆลดมือลงจากไหล่เพื่อนสาวแต่ใบหน้ายังยิ้มพราวอยู่ก่อนที่หนูรินจะเหลือบมาเห็นคุณอาที่กำลังยืนมองอย่างตกตะลึงพร้อมเลิกคิ้วเล็กน้อยเหมือนจะมีคำถามอ้าวอาขุนมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอยากได้อะไรหรือเปล่าหนูรินถามคุณอาแบบยิ้มยิ้มคุณอาก็ยิ้มตอบแต่เป็นยิ้มแบบแห้งๆพอดีอาเดินมาเข้าห้องน้ำน่ะ และ <coughs> คอแห้งอยากได้น้ำสักแก้วและหัวใจของชายหนุ่มก็ดูเหมือนจะแห้งเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้ในตอนนี้คุณอาบอกอย่างพยายามหาทางออกแต่ก็ยอมรับว่ารู้สึกคอแห้งและหายใจไม่ค่อยทั่วท้องกับภาพที่เห็นเมื่อครู่
เป็นเพื่อนต้องสวีทขนาดนี้หรือเปล่า
ชายหนุ่มแอบคิดอย่างหวั่นใจ อดคิดไม่ได้ในสิ่งที่เขาเคยสงสัยว่าสองสาวอาจจะเป็นคู่รักมากกว่าเพื่อนสนิท พลอยขวัญจึงเดินไปหยิบแก้วแล้วรินน้ำดื่มส่งให้ชายหนุ่มเขากล่าวขอบคุณเธอแบบขรึมๆขณะรับแก้วมาและพลอยขวัญก็ยังเห็นเขาดูซึมลงจนผิดสังเกตแถมสายตาคู่นั้นก็เหมือนจะตัดพ้ออะไรสักอย่างจึงนึกเป็นห่วงว่าเขาอาจจะไม่สบายเธอจึงถามว่า โอเคไหมคะ ชายหนุ่มฝืนยิ้มส่ายหัวช้าๆก่อนจะตอบว่าไม่ค่อยแน่ใจก่อนที่หนูรินจะพูดว่าพวกเราก็เสร็จกันพอดีงั้นออกไปข้างนอกกันเถอะขวัญเธอหมายถึงงานเก็บล้างในครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วสองสาวจึงเดินนำออกไปข้างนอกครัวก่อนที่คนตัวสูงจะเดินตามออกไป ด้วยหัวใจที่เลื่อนลอย พอทุกคนกลับเข้ามาในห้องรับแขกนฤบดินทร์ก็พูดขึ้นว่าหนูรินพี่คงต้องขอตัวก่อนพอดีวันนี้คุณพ่อจะชวนไปไดรฟ์กอล์ฟ ขอบคุณมากที่เลี้ยงมื้อเที่ยงอร่อยๆไว้เดี๋ยวพี่เลี้ยงคืนนะเดี๋ยวไลน์หานฤบดินทร์พูดยิ้มยิ้มกับหนูริน ค่ะ หนูรินตอบสั้นๆก่อนที่เขาจะหันมาหาพลอยขวัญพี่กลับก่อนนะครับขวัญก่อนกลับไปฝึกงานคงได้เจอกันอีกเขายิ้มและสบตาเธอนิ่งอยู่ชั่วอึดใจพลอยขวัญชำเลืองดูเพื่อนสาวนิดหนึ่งก่อนจะตอบเขาสั้นๆเหมือนกัน ค่ะเฮ้อ ทั้งหนูรินทั้งนฤบดินทร์คุณนาทีคิดในใจขณะชำเลืองมองคนเนื้อหอมอย่างอ่อนใจ แล้วเด็กหนุ่มนฤบดินทร์ก็ลาผู้ใหญ่ทั้งสองก่อนจะเดินไปขึ้นรถแล้วขับออกไป ฝ่ายหนูรินเมื่อรุ่นพี่กลับไปแล้วจึงหันมาถามคุณอาของเธอว่าอาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าไม่ค่อยดีตั้งแต่ตอนอยู่ในครัวแล้วหลานสาวถามด้วยความเป็นห่วงคุณอาจึงตอบว่าอารู้สึกเหนื่อยๆขอกลับไปพักก่อนนะประโยคหลังเขาหันมาทางพลอยขวัญเหมือนจะบอกลาแบบเหมารวมๆก่อนจะเดินไปบอกพี่ชายแล้วขับรถออกไป ไม่ถึง10 นาทีต่อมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน ขณะกำลังจอดรถและกำลังจะก้าวลง ก็ได้ยินเสียงไลน์เข้า ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอย่างอ้อยอิง แต่พอโชว์รูปโปรไฟล์คนขอ add ไลน์ก็ถึงกับใจกระตุกขึ้นมานิดนึงพลอยขวัญ เขาเอ่ยเบาๆก่อนจะรับ add เธอ สวัสดีค่ะ พลอยขวัญค่ะ ชายหนุ่มอ่านข้อความพร้อมกับเผลอยิ้ม ครับ เขาตอบไปสั้นๆ ยังนึกสงสัยว่าเธอไลน์มาทำไม ขวัญเห็นอาการไม่ค่อยดี ไม่สบายหรือเปล่าคะ เขายังยิ้มอยู่ขณะพิมพ์ข้อความกลับ แทบช็อก พอตอบกลับไป หลังจากนั้นแค่สองอึดใจก็มีไลน์ call เข้ามา พอเขามองดูชื่อคนโทรก็อึ้งไปเล็กน้อย เป็นพลอยขวัญนั่นเอง จึงรีบกดรับแทบช็อกเลยเหรอคะ แล้วตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง มีโรคประจำตัวไหมคะ พวกเบาหวาน ความดัน หรือโรคหัวใจ เธอซักประวัติคนไข้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าเขายังเงียบอยู่ เธอจึงรีบบอกอีกว่าหาน้ำหวานหรือน้ำเปล่าดื่มสักแก้ว แล้วนอนราบหัวต่ำยกขาสูงเล็กน้อยนะคะ อีกสักพักคงดีขึ้น หรือถ้ายังไม่ดีขึ้น อาจจะต้องเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน 1669 ค่ะชายหนุ่มฟังเสียงพูดอย่างร้อนรน เหมือนเป็นห่วงเป็นใยของสาวน้อย แล้วก็แอบใจชื้นขึ้นมานิดนึง เป็นห่วงเหรอคะ เขาลองถามอย่างเชิงดู ปลายสายเงียบไป 2-3 อึดใจ ก่อนเธอจะตอบว่า ก็อาขุนเป็นอาของหนูรินนี่คะ ไม่ใช่ใครที่ไหน พลอยขวัญพยายามหาเหตุผล ตกลงอาการเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ชายหนุ่มยิ้มกว้างก่อนจะตอบ ดีขึ้นเยอะแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าขวัญเป็นห่วงผม เขาตอบจากใจ พลอยขวัญรู้สึกแปลกๆกับคำตอบของเขา แต่คิดว่าควรจะรีบวางสายให้เขาได้พักผ่อน จึงพูดว่า งั้นพักผ่อนนะคะ ถ้าอาการแย่ลงรีบโทรหานุรินหรือขวัญได้เลย เดี๋ยวจะไปวัดความดันเลือดให้ ยังไม่ถามนุรินค่ะ แต่น่าจะไปได้ เธอออกตัวไว้ก่อน จะมาเยี่ยมผมที่บ้านเหรอ เย็นนี้ใช่ไหม คุณนาทีถามอย่างกระตือรือร้น พลอยขวัญจึงตอบว่า ไว้ขวัญจะถามนุรินดูนะคะ ขอตัวไปดูหนังสือก่อน อาขุนเขาพักผ่อนนะ ชายหนุ่มยิ้มก่อนตอบ ได้ค่ะ แล้วเย็นนี้เจอกัน
Okay.